ก่อนที่ผมจะเข้าสู่เนื้อหาที่ผมเตรยียมมานะครับจะใช้เวลาคงไม่เกิน10นาทีผมอยากจะใช้เวลานี้ในการสรุปและก็เสริมที่หัวหน้าพักคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนได้พูดเอาไว้อย่างน้อย3ข้อครับข้อที่1ในภาพย่อยนะครับมีเส้นแบ่งระหว่างคดีของพักก้าวไกลกับพักอื่นๆที่ถูกยุบมาในอดีตอันนั้นก็คือระเบียบของกะกะตอเองที่ผ่านเป็นกฎหมายเมื่อกุมภาพันธ์ ปี2,566ไม่ว่าจะเป็นอนาคตใหม่ไทยรักษาชาติหรือย้อนไปตั้งแต่ไทยรักไทยไม่มีระเบียบข้อบังคับกฎหมายของกะกะตในการรวบรวมพยานหลักฐานในการยุบพักพักเก้าวไกลเป็นพักแรกที่มีกระบวนการนี้เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นนี่คือเส้นแบ่งระหว่างสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับพักเก้าไกลในคดีของเรากับคดีต่างๆ ที่ผ่านมาอันนี้เป็นสิที่ทําให้เก้าไกลไม่เหมือนพักอื่นที่ถูกยุบในอดีตในภาพย่อยข้อ2ครับในภาพใหญ่ตั้งแต่ปี2549นเกะครับเกือบจะ20ปีที่ผ่านมามีพักการเมืองถูกยุบไปทั้งหมด33พรรคมพักมีนักการเมืองถูกตัดสิทธิ์ไปทั้งหมด249คนเป็นอย่างน้อยมีอยู่1นึ่งพัก ที่รอดแล้วก็ถูกยกคำร้องเมื่อปี2553หรือประมาณ 10, 14ปีที่แล้วนะครับคดีนั้นถูกยกคำร้องเป็น1ใน34พักนะครับมี34พักที่เข้าสู่คดี33ถูกยุบ1รอดพักนั้นถูกยุบพักนั้นรอดไม่ถูกยุบและยกคำร้องเพราะขบวนการยื่นคำร้องไม่ชอบด้วยกฎหมาย ในทะเบียนตอนนั้นไม่ได้ทําตามสิ่งที่กฎหมายบัญญัติไว้ไม่ได้ให้ความเห็นกับคณะกรรมการในกรณีของพรรคเก้าไกลาตามที่หัวหน้าพรคุณช,ชัยวัฒน์ได้พูดไปแล้วมีเส้นแบ่งคือกระบวนการในการพิจารณายุบพรรคที่กกตไม่ได้ทําตามผมไม่ได้มีโอกาสที่จะได้รับรู้ข้อกล่าวหาไม่ได้มีโอกาสที่จะต่อสู้ ไม่ได้มีโอกาสที่จะอธิบายให้กกตฟังซึ่งผมคิดว่าเป็นโอกาสที่ผมเสียไปเพราะผมเชื่อเหลือเกินว่าถ้ากกตทําตามระเบียบที่ตัวเองออกมาเองเมื่อกุมพันธ์2566ผมจะมีโอกาสได้อธิบายให้กกตได้เข้าใจได้โอกาสรับทราบแล้วก็ได้อธิบายไปว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำกฎกาแก้แกฎหมายเป็นนโยบายนั้นกกตอเองก็เคยยกคำร้องเพราะม่เคยมีคนมาร้องไปแล้วนะครับรวมถึงพยานหลักฐานลหลายชิ้น ที่เดือนที่แล้วเรามีโอกาสได้เช็คหลักฐานของทางฝั่ง,งกากตเราก็เห็นว่ามีรูปภาพมีบุคคลที่ไปปรากฏอยู่ในรูปแบบของคดีที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับพักเก้าไกลอยู่ในนั้นเป็นจํานวนมากด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นผมเชื่อเหลือเกินครับว่าถ้า,ากระบวนการที่เกิดขึ้นในการายุบพักมีเพียงหนึ่งพักที่รอดเพราะความไม่ชอบด้วยกฎหมายความไม่เป็นธรรมของ ระเบียบการยืน่นการยุบพภรคของกรตรทําให้เกิดการยกคําร้องได้ในกรณีของพรรคเก้าไกลก็รู้สึกว่าเสียโอกาสที่ไม่ได้มีโอกาสชี้แจงกับกรกตรและกะตกตก็ไม่ได้ทําตามระเบียบที่ตัวเองตั้งขึ้นมาเมื่อกุมภาพันธ์2566ประเด็นที่3ครับอยากจะขออนุญาตให้เครดิตกับการอ้างอิงข้อต่อสู้ทั้ง9ข้อที่เราได้ทามาตอนนี้บุคคลที่หที่อยากจะ ขอขอบพระคุณนะครับก็คือศาสตราจารย์ดร ok สุรพลนิติไกรพจน์นะครับที่ในพยานหลักฐานที่เป็นพยานหลักฐานในรูปไม่ได้เป็นรูปแบบของวาจาก็จริงแต่เป็นหลักฐาน,นเป็นลายลักษอักษรน,นะครับอาจารย์สุรพลได้พูดได้เขียนลงไปในกระบวนการพิจารณาคดีของสารรัฐธรรมนูญท่านได้อ้างอิงถึงกระบวนการของอ สหภาพยุโรปที่เรียกว่า Venice Commission Venice Commission นี่เป็นหน่วยงานที่ดูแลรับผิดชอบเรียกเกี่ยวกับความยุติธรรมทางรัฐธรรมนูญนะครับหรือเรียกว่า Constitution Justice มีอยู่7ข้อครับเมื่อปี2000มีคนถามไปที่ Venice Commission หรือกรรมธิการ Venice ว่าในการที่สารัฐธรรมนูญจะยุบพักใดพักหนึ่งเนี่ยควรที่จะมีไกด์ไลน์ในการปฏิบัติตามอย่างไร ะะซึ่งมีทั้งหมดออกมาเข้อเจข้อนั้นก็กลายมาเป็นโดยที่ไม่ได้ตั้งใจตั้งแต่แรกนะครับเจ็ข้อนั้นก็กลายมาเป็นส่วนหนึ่งว่าการที่เราจะโดนยุบพักหรือไม่โดนยุบพักนั้นก็ควรที่จะมีบรรทัดฐานตามที่เ n i c e Commission ได้อธิบายไว้ใน9ข้อซึ่งทํามาตั้งแต่ปี2000ก็คือเมื่อ24ปีที่แล้วอาจารย์สุรพลท่านก็ได้กรุณาใช้เบนิสคอมมิชชั่นมาเป็นหลักการในการ ต่อสู้คดีนะครับว่าสารรัฐธรรมนูญจะยุบไม่ยุบพักอะไรเนี่ยมันต้องมีไกด์ไลน์อย่างไรบ้างตามมาตรฐานยุโรปอ้างอิงที่2ก็ขออ้างอิงไปยังพี่น้องสื่อมวลชนโดยเฉพาะอย่างยิ่ง The Reporters นะครับคือสื่อที่ผมได้มีโอกาสอ่านว่าท่านตุลาการสารรัฐธรรมนูญก็มีการถแถลงข่าวเมื่อน่าจะสักเดือนที่แล้วว่าจะมีการประชุมสารรัฐธรรมนูญเอเชียที่ประเทศไทยช่วงเดือนกันยายนนะครับแล้วก ทุลาการท่านก็ได้เชิญ e บ i c e Commission หรือกรรมธิการเบ i น e จากยุโรปมาร่วมประชุมในครั้งนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องอขออนุญ,ญาตให้เครดิตแล้วก็ขอบพระคุณทั้งอาจารย์จุรพลแล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนที่อธิบายให้ฟังว่าการที่ก่อนที่หัวหน้าชัยธวัฒน์จะมาถแถลงได้แบบนั้นนะมี ที่มาที่ไปในการต่อสู้อย่างไรมี legal basis หรือว่าหลักการทางกฎหมายในการต่อสู้อย่างไรนะครับอันนี้ก็เป็นที่มาที่ไปอันนั้นคงเป็นการสรุปแล้วก็เสริมในสิ่งที่คุณชัยสวัสด์ได้พูดแล้วก็ให้เห็นได้ภาพย่อยนะครับในการสู้คดียุบพ,พักและภาพใหญ่ในการสู้คดียุบพ,พักรวมถึงที่มานะครับในการาใช้หลักในการใช้กฎหมายในการอธิบายารูปแบบในการต่อสู้คดีของเรานะครับ สำหรับสิ่งที่ผมอยากจะสื่อสารกับพี่น้องสื่อมวลชนและก็พี่น้องประชาชนที่ฟังอยู่ทางบ้านนะครับคือการสรุปสุดท้ายในการถแถลงการปิดคดีการสู้คดียุบพรรคก็คือพรรคเก้าไกลเห็นว่าการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขนั้นเป็นการนําองค์ประกอบสองประการกล่าวคือระบอบประชาธิปไตยกับสถาบันพระมหากษัตริย์มาดํารงอยู่คู่กัน กลายเป็นระบอบการเมืองที่โดยหลักการแล้วอำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชนสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานของประชาชนย่อมได้รับความคุ้มครองจากรัฐขณะเดียวกันก็มีองค์พระมหากษัตริย์เป็นประมุขของรัฐซึ่งมีรูปแบบของรัฐเป็นราชอาณาจ,จักรโดยพระองค์ไม่ทรงใช้อำนาจทางการเมืองและการปกครองด้วยพระองค์เองด้วยเหตุนี้องค์พระประมุขของรัฐ จึงดำรงความเป็นกลางทางการเมืองมีพระราชฐานะเป็นที่เคารพสักการะของประชาชนผู้ใดจะละเมิดฟ้องร้องมิได้การประสานสถาบันพระหมหากษัตริย์กับระบอบประชาธิปไตยให้กบกลืนเป็นหนึ่งเดียวกันโดยสามารถรักษาคุณค่าพื้นฐานของทั้งสององค์ประกอบอย่างสมดุลจึงเป็นโจทย์สำคัญของการทำรงไว้ซึ่งระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข แน่นอนว่าระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขในแต่ละประเทศย่อมมีลักษณะไม่เหมือนกันและไม่ได้มีลักษณะหยุดนิ่งตายตัวการจัดระเบียบสังคมการออกแบบสถาบัานทางการเมืองระบบกฎหมายวัฒนธรรมคุณค่าพื้นฐานในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขของแต่ละประเทศนั้น ย่อมเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงไปตามวิวัฒนาการของสังคมความพยายามที่จะทำให้ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขมีลักษณะหยุดนิ่งตายตัวพัฒนาเปลี่ยนแปลงไม่ได้ย่อมเป็นอันตรายต่อระบอบการปกครองของเราเพราะจะทำให้สูญเสียความยืดหยุน่นและความสามารถในการปรับสมดุลใหม่ให้เข้ากับสภาพแวดล้อมและเงื่อนไขาทางสังคมที่เปลี่ยนไปตาม ยุคสมัยเสียโอกาสที่จะรักษาสิ่งเก่าและเชื่อมประสานกับสิ่งใหม่เพื่อป้องกันไม่ให้ระบอบประชาธิปไตยกับสถาบันพระมหากษัตริย์แปลกแยกต่อกันการปกปักรักษาระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขจึงไม่สามารถบรรลุได้ด้วยการใช้อำนาจกดปราบไม่ว่าจะเป็นการกดปราบโดยใช้กำลังไม่ว่าจะเป็นการกดปราบในนามของกฎหมาย มีแต่ต้องสร้างสมดุลให้ได้สัสดส่วนเหมาะสมต่อยุคสมัยระหว่างระบอบประชาธิปไตยกับสถาบันพระมหากษัตริย์เพื่อให้ระบอบนี้มั่นคงยั่งยืนด้วยความเชื่อมั่นศรัทธาและความยินยอมพร้อมใจของพี่น้องประชาชนทว่าหลายปีที่ผ่านมาการนำประเด็นเกี่ยวกับความจงรักภักดีมากล่าวหาโจมตีกันในทางการเมืองนำไปสนับสนุน หรือเกี่ยวพันกับการทำรัฐประหารทั้งการทำรัฐประหารโดยกำลังทหารและโดยกฎหมายรวมถึงการแสดงความจงรักภักดีอย่างล้นเกินเพื่ออำพรางการสแสวงหาผลประโยชน์ส่วนตนอย่างช่อชนของคนบางกลุ่มประกอบกับความเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมทางการเมืองตามยุคสมัยได้กระตุ้นให้เกิดปฏิกิริยาการเมืองและความรู้สึกนึกคิดแบบใหม่ซึ่งสังคมไทยในอดีตอาจไม่ คุนเคยแต่แทนที่ผ <wh> <mythology> um mm ู <n> ้ม <im derivative salaries> hmm ok ีอำนาจจะตระหนักถึงความผิดพลาดในอดีตและพยายามแสวงหากุศโลบายด้วยสติปัญญาเพื่อคลี่คลายแรงตึงเครียดในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขของไทยและสร้างฉันทามติใหม่ที่สอดคล้องกับยุคสมัยกลับเลือกที่จะใช้อำนาจกดบังคับประชาชนมากยิ่งขึ้น รวมถึงมีการบังคับใช้ประมวลกฎหมายอาญามาตรา112ในลักษณะเข้มงวดรุนแรงอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนสืบเนื่องจากสถานการณ์ดังกล่าวสมาชิกสภาผู้แทนรัษฎรที่เป็นสมาชิกพรรคก้าไกลเล็งเห็นความจําเป็นที่จะเสนอให้ปรับปรุงแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา112ด้วยมีเจตนาที่จะฟื้นฟูสายสัมพันธ์อันดี ระหว่างประชาชนกับสถาบันพระมหากษัตริย์ในยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงไปสร้างสมดุลใหม่ที่ได้สัสดส่วนระหว่างการคุ้มครองพระเกียรติยศแห่งองค์พระประมุขกับการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานของประชาชนซึ่งจะเป็นส่วนหนึ่งในการรักษาดุลยภาพและความมั่นคงของสถาบันพระมหากษัตริย์ในระบอบประชาธิปไตยของประเทศไทย ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระปรมมุขจะดำรงอยู่อย่างมั่นคงได้มิใช่การบ่อนทำลายสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นของประชาชนและหลักการคุณค่าพื้นฐานของระบอบประชาธิปไตยในทางตก,กันข้ามการพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขจะต้องโอบรับความคิดเห็นที่ดำรงอยู่หลากหลาย ในสังคมอย่างมีพราดอนภาพมีการรับฟังความคิดเห็นซึ่งกันและกันอันเป็นไปเพื่อประโยชน์สาธารณะและมีความอดทนอดกลั้นในการรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่างหลากหลายกระบวนการทางประชาธิปไตยแก้ปัญหาความแตกต่างขัดแย้งในสังคมอย่างมีอุธ,ธิภาวะด้วยวิธีการเสริมสร้างประชาธิปไตยที่มีประชาชนเป็นศูนย์กลางภายใต้ ร่มพระบารมีที่มีองค์พระมหากษัตริย์เป็นศูนย์รวมจิตใจของประชาชนโดยไม่แบ่งแยกจากเป็นการทำรงไว้ซึ่งการปกรครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระพรมมุขให้ยืนยงสถาพรสืบไปเยี่ยงนานาอาระยะประเทศและนี่คือเจตนาอันแท้จริงของพรรคก้าวไกลขอบคุณครับ